ฝันเหรอลูก ฝันร้ายเหรอลูก ฝันว่าอะไรไม่รู้ สั่นดึดๆถ่ายไม่ทันเมื่อกี้ กระตุกดึกๆดึกๆลูกคอยฝัน ฝันว่าหยังบุกระตุกดึกๆดึกๆฝันว่าอะไรลูก <coughs> กระตุกดึกๆๆเหมือนเมื่อกี้เนี่ย ถ่ายไม่ทันเพื่อนๆหยิบโทรศัพท์มาถ่ายไม่ทัน ฝันว่าไงไม่รู้ ฝันว่าอะไรลูก ฝันว่าอะไร หึ หนูฝันว่าอะไรลูก ลูกข่อยฝันว่าหยังบุ อืม เขากลัวฟ้าร้องเพื่อนๆ เนี่ยเขาเก็บมาฝันแน่เลย ตอนฟ้าร้องอ่ะเขาก็สั่นแบบนี้แหละ สั่นดึ๊ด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  อืม หาวใหญ่เลยเมื่อกี้ ตื่นขึ้นมาหาวใหญ่เลยเพื่อนๆ อืม ไม่มีอะไรนะครับเพื่อนๆ มีแต่เล่น กินนอน มีแค่นี้แหละครับ เขาทำได้สามอย่างเนี้ย เล่นกินนอน อืม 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 นอนแล้วทีนี้ อืม อืม เอา เอา ทำอะไรลูก หืม ทำอะไร หนูทำอะไร อืม เอา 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 อืม เอา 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 เหลือลูกเหรอ หาวอีกแล้ว หาวก็หาวเก่งเก่ง นอนก็เก่ง หาวก็เก่ง ตดก็บ่อยนะครับเพื่อนๆ <laughs> เขาตดบ่อยมากเลย อืม MOMO นอนนะลูกนะ MOMO นอนนะครับ แต่งขนครับเพื่อนๆ โมโม่แต่งขน แต่งขนหรือว่าเขาคัน แต่งขนเหรอ เอ้า ท่าอะไรเนี่ย หืม ท่าอะไรของเธอ โมโม่ ท่าอะไรเนี่ย หืม เอา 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 <laughs> โมโม่ อืม โมโม่ โมโม่ คันเกา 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 เกา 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 ให้หายคันไปเลย หายคันไหมโมโม่ หายคันเหรอครับ เหรอ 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 เหรอลูกเหรอ หายคันไหม อ้าว ไม่หายคัน เอา นอน นอนดีกว่า นอนแล้วครับป้าป้า หนูขอนอนนะครับ เอา หนูคันอีกแล้ว คันอีกแล้ว โมโม่เขาเป็นนักสำรวจนะ สำรวจ สำรวจอะไรโมโม่ โมโม่ นักสำรวจกระดาษ อืม ให้เขาไปเหอะ มันกุมม้วนนั้นใกล้จะหมดละ อืม เด็กนะเนาะ เขาต้องเล่น ถ้างั้นฟันเขาก็จะไม่แหลม ฟันเขาจะแหลม อืม <laughs> เล่นอย่างเดียวเลย มี มี เขาทำมีสามสิ่งนี้นะครับเพื่อนๆ มีนอน มีกิน แล้วก็เล่น แค่นี้แหละ <laughs> โมโม่ โมโม่หันมาหน่อย โมโม่ได้ของเล่นใหม่แล้วเพื่อนๆ อืม เอา เอาให้ขาดเลยนะลูก กัดให้ขาดได้ชับชับชับ ไม่ใช่ตัดนะ กัดให้ขาดเลยชับชับชับ อู้เก่งจังเลยลูกค่อยดูสิ โมโม่ทำไมเก่งจัง ให้เขารับฟันเขานะครับเพื่อน อืม นี่เป็นการรับฟันเขา ต้องปล่อยให้เขาเล่นว่าเขายังเด็กอยู่เนาะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอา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  เอาเอา <laughs> อืม ลุยไปเลยลูกเดี๋ยววันนี้ป้าจะเอาที่นอนไปซักแล้ว ลุยไปเลย อืม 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 <laughs> MOMO เอาเอาลุยไปเลยลูกลุยไปเลย อืม เอางง งง MOMO งง อย่ากินนะลูกไม่ใช่ของกินนะหนูยังท้องผูกอยู่นะ เมื่อวานนี้ท้องเขาผูกเพื่อนๆวันนี้ก็เลยจะพอเขากินนมเสร็จต้องล้างจานเขา รีบล้างรีบล้างเลยครับเพื่อนๆกินสามมื้อก็ล้างสามมื้อ <coughs> เมื่อวานนี้ไม่ได้ล้างไง แช่เขาไว้ทั้งวันท้องเขาก็เลยผูก แต่วันเนี้ย ไม่ใช่ของกินนะลูกกระดาษอ่ะเออแต่เขากินได้นะไม่เป็นไรหรอก กระดาษสีน้ำตาลไม่ใช่สีขาว